สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนครับ วันนี้ตอนนี้อาเปียกมีข่าวดีมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ ครม.เคาะเยียวยาโควิด ลดค่าน้ำค่าไฟ 2 เดือน พร้อมลดค่าอินเทอร์เน็ต เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2564 คณะรัฐมนตรีโดยการนำของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ได้ประชุม กับครม.ในการระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 ในรอบใหม่นี้ เพื่อจะหามาตรการเยียวยาให้กับประชาชน โดยมีหลักเกณฑ์ในการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน นั่นคือมีการนำเสนอมาตรการในการลดค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ 2 เดือน และค่าอินเทอร์เน็ต ซึ่งจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ จริงๆแล้วครม.มีการอนุมัติมาตรการเยียวยาหลายโครงการ แต่คลิปนี้ตอนนี้จะพูดถึงการ เยียวยาในมาตรการของค่าน้ำค่าไฟและอินเทอร์เน็ต โดยมีรายละเอียดดังนี้ ลดราคาค่าไฟ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่ใช้ไฟไม่ถึง 50 หน่วยติดต่อกัน 3 เดือน สามารถใช้ไฟฟรี ถ้าใช้เกิน 50 หน่วยต่อเดือนก็ใช้สิทธิ์ตามมาตรการในวงเงินไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ถ้าใช้เกิน 230 บาทต้องรับผิดชอบค่าไฟ ประชาชนทั่วไปให้ลดค่าไฟฟ้า 2 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2564 บ้านทั่วไปใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 150 หน่วย ให้ใช้ไฟฟรี 90 หน่วย หากเกิน 150 หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดตามเงื่อนไข ส่วนกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้ใช้ไฟฟรี 50 หน่วยแรก ส่วนการลดค่าน้ำมีดังนี้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิ์ใช้ฟรีในวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ประชาชนทั่วไปลดค่าน้ำประปา 10% เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม 2564 โดยครอบคลุมผู้ใช้น้ำประมาณ 6.7 ล้านราย ส่วนด้านอินเทอร์เน็ตนั้นครม.มีการเคาะลดค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มความเร็วและแรงของเน็ตบ้าน 3 เดือนหนุนคนทำงานที่บ้าน Work from Home เป็นมาตรการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในค่าอินเทอร์เน็ต โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิทัลกับผู้ประกอบการค่ายมือถือ โดยมีมติว่า จะมีการเพิ่มความเร็วและความแรงของอินเทอร์เน็ตบ้านและอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เคลื่อนที่ ลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้บริการหนุนการทำงานที่บ้าน Work from Home ไม่คิดค่า Data ในการโหลดแอปหมอชนะ โดยมาตรการดังกล่าวจะมีระยะเวลา 3 เดือน โดยมีข้อสรุปดังนี้กรณีการใช้งานอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ประจำที่หรือเน็ตบ้าน ผู้ประกอบการจะสนับสนุนให้ผู้ใช้บริการสามารถใช้อินเทอร์เน็ตบ้านโดยปรับความเร็วขึ้นไม่ต่ำกว่า 100 ต่อ 100 เมกะไบต์สำหรับผู้ใช้บริการที่ใช้ในโครงข่ายไฟเบอร์ และเพิ่มความเร็วให้เต็มขีดความสามารถของอุปกรณ์นั้นๆในกรณีไม่ได้ใช้บริการโครงข่ายไฟเบอร์ เช่น XDSL สำหรับผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ผู้ประกอบการได้มีการออกแพ็กเกจเสริมในการสนับสนุน Work from Home อยู่แล้ว แต่เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมจึงมีความร่วมมือในการออกแพ็กเกจเสริมพิเศษในราคา 79 บาทต่อเดือนไม่รวม VAT ใช้งานได้ 30 วัน ไม่จำกัดปริมาณการใช้งาน ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 10 เมกะไบต์ เพื่อรองรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Work from Home ต่างๆ เช่น Microsoft Teams 365 Zoom ค่าบริการไม่รวมค่า license ในการใช้แอปพลิเคชัน สำหรับมาตรการการลดค่าอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตมือถือ ไม่ได้บอกระยะเวลาการเริ่มโครงการมาในข่าวนะครับ เราก็สามารถที่จะสอบถามโดยตรงกับผู้ประกอบการอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตมือถือได้นะครับสำหรับมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟก็จะแจ้งมาในรอบบิลในเดือนกุมภามีนานะครับ ว่ามีส่วนลดเท่าไหร่และเราจะได้ไปจ่ายจริงๆเท่าไหร่นะครับ ก็จบการรายงานข่าวมาตรการเยียวยาของรัฐบาลลดค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์ถ้าใช่ก็ให้กดแชร์ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาเปียกให้กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีทุกคนครับ บ๊ายบายครับ